สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโบว์ แวนด้า-น้องมะลิ 6 ปีไม่เคยลืมร้องไห้ทุกครั้งที่นึกถึงล่าสุดหลังจากที่แม่โบว์ แวนด้าได้ไปทำบุญการเสียชีวิตของปอทฤษฎีก็เป็นความประทับใจที่ได้เห็นความตั้งใจและน้ำใจของแฟนคลับที่ทำเรื่องราวดีๆที่ผ่านมาให้พี่ปอถึงแม้วันที่พี่ปอจะไม่อยู่แฟนคลับยังคงรักภูมิใจแทนเขาถึงวันนี้เขาไม่อยู่แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ครอบครัวสหวงศ์คือความภูมิใจความรู้สึกดีๆจากประชาชนที่รักเขาและส่งต่อมายังครอบครัวสหวงศ์แน่นอนว่าด้วยความเอ็นดูส่งตรงมาถึงน้องมะลิแล้วและเมื่อถามถึงเรื่องความฝันที่ปอเคยมาเข้าฝันอยู่ช่วงหนึ่งโบเล่าว่าช่วงนี้ไม่ค่อยฝันแล้วฝัน 2-3 ครั้งฝันว่าเขามานั่งอยู่กับเราทุกครั้งที่โบฝันก็ฝันว่าเขานั่งอยู่ในที่ที่หนึ่งที่มีน้ำตกลำธารต้นไม้ทุกครั้งธรรมชาติบางครั้งเหมือนมองหน้าเราปากไม่ขยับโบไปที่บ้านปอเราบอกบ้านอยู่ไหนเขาพาเราขึ้นไปข้างบนจนไปถึงยอดภูเขานั่นไงบ้านปอเป็นกระท่อมเล็กๆเขาบอกปอมีความสุขอยู่ตรงนี้ร้องไห้ทุกครั้งเวลาฝันถึงเขาก็คุยคุยตื่นมาก็ร้องจริงๆหมอนก็เปียกทุกครั้งเวลาที่ฝันถึงเขาและฝันครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นก่อนวันครบรอบ1 ปี
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ